สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หรือว่าไทยโพสต์ออนไลน์วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ชื่อว่านิรโทษกรรม กับสำนึก เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประกาศหอมบอกว่าสงสัยสงสัยเป็นเพราะว่าติดคุกมานานสิบห้าเดือนหรือเปล่า ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันเลยขาดหายไป พอออกมาเที่ยวนี้เนี่ยเทพไทยเสนพงศ์ทำราวกับว่าตัวเองเนี่ยเหลือนิ้วมาแค่สามนิ้วนะครับ ความคิดอ่านราวกับด้อมส้มตัวพ่อเลยทีเดียว เมื่อวานนี้ครับ เทพไทยกลับมาเล่นบทกูรูทางการเมืองวิพากษ์ร่างพรบนิรโทษกรรมยกเหตุผลสามข้อว่าทำไมพรรคเพื่อไทยไม่เอาร่างพรบนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกล เทพไทยบอกว่าอย่างนี้ครับประการที่หนึ่งเหตุผลประการที่หนึ่งคือกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยครั้งออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์จนเกิดการชุมนุมของกปปส.เพื่อขับไล่รัฐบาลขึ้นมา เหตุผลข้อที่สองเนี่ยนะครับ คือกลัวว่าจะเป็นชนวนความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลแล้วทำให้รัฐบาลเนี่ยอายุสั้นเพราะพรรคเพื่อไทยอยากจะอยู่ครบเทอมนะครับ เมื่อสร้างผลกู้คะแนนนิยมกลับคืนมาหลังจากเสียไปจากการเป็นรัฐบาลสลับขั้วไปแล้วเนี่ย แล้วก็เหตุผลข้อที่สามก็คือว่าถ้าเกิดพรบผ่านไปได้ความสำเร็จจะเป็นผลงานของพรรคก้าวไกลอาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยต้องเสียมวลชนไปกลุ่มหนึ่ง เพราะเป็นฐานคะแนนเดียวกัน การอ้างเรื่องความขัดแย้งของสังคมถ้าหากว่าการออกพรบนิรโทษกรรมครอบคลุมไปถึงผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเห็นได้ชัดว่าพรรคเพื่อไทยได้เปลี่ยนจุดยืนของตัวเองซึ่งเคยเห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาแล้วนะครับ เห็นด้วยโดยผ่านการแสดงท่าทีของนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่พอพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยกลับมีท่าทีวางเฉยแล้วก็อ้างเหตุผลเรื่องความขัดแย้งของสังคมขึ้นมา ซึ่งในทางกลับกันเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าการออกพรบนิรโทษกรรมไม่ครอบคลุมถึงผู้กระทำผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็ยิ่งสร้างความแตกแยกมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าการออกพรบนิรโทษกรรมแบบเลือกปฏิบัติเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าถ้าจะออกพรบนิรโทษกรรมขึ้นมา ก็ควรจะครอบคลุมถึงการกระทำผิดทางการเมืองทุกกลุ่มทุกกรณีเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการเลือกปฏิบัติหรือปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน ซึ่งจะสร้างความขัดแย้งทางสังคมแบบไม่จบไม่สิ้นนะครับถ้าหากว่ารัฐบาลชุดนี้ จะสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นในชาติตามที่ประกาศเอาไว้ตอนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการให้อภัย มาเริ่มต้นกันใหม่ ถ้ายังมีการกระทำผิดครั้งใหม่อีกก็ต้องดำเนินคดีต่อไปครับนี่แหละครับเป็นเทพไทยเสนพงศ์ เพิ่งออกจากเรือนจำมาเทพไทยนี่เป็นกปปสมาก่อนนะครับเทพไทยย่อมรู้ดีว่าสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย พอนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งแล้วผลมันออกมาเป็นยังไง ถ้าเกิดเทพไทยใช้สมองคิดสักนิดหนึ่งนะครับหากคราวนี้นิรโทษกรรมเหมาเข่งเหมือนเดิมเนี่ยผลมันจะไม่ต่างไปจากเดิมเลยนะครับ อะไรล่ะครับที่มาดลใจให้เทพไทยเนี่ยมองว่าการทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นคดีอาญาร้ายแรงจากการชุมนุมเช่นขว้างระเบิดใช้อาวุธสงครามเผา สถานที่ต่างๆมันคือคดีการเมือง เทพไทยมีเจตนาชัดเจนเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าเกิดไม่นิรโทษกรรมให้คนกลุ่มนี้เท่ากับเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างนั้นแหละครับ การอยู่ในคุกมานานสิบห้าเดือนจากคดีทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราชปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะทำให้ข้อมูลของเทพไทยเนี่ยยังไม่อัปเดตพอ ไม่รู้ว่าคนที่ต้องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยหลายคนตั้งใจที่จะทำผิดนะครับมีความฮึกเหิมท้าทาย แล้วก็กระเฮี้ยนกระหือรือในการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิม มีการกระทำความผิดซ้ำซาก หวังที่จะจุดชนวนให้เกิดการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในวงกว้างนี่คือสิ่งที่เทพไทยไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับ หรือว่ารู้ดีทุกประการแต่เป็นเพราะว่ามีความชิงชังอะไรบางประการหรือเปล่าเลยทำให้ทัศนะทางการเมืองเนี่ยกลับขั้วไป เทพไทยต้องรู้จักตัวเองให้กระจ่างก่อนนะครับก่อนที่จะนำเสนอประเด็นที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ในสังคมขึ้นมา คดีคอร์รัปชันเนี่ยเป็นคดีที่น่ารังเกียจที่สุด ไม่ว่าจะโกงบ้านกินเมือง หรือโกงการเลือกตั้งก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมอันน่าอัปยศอดสูด้วยกันทั้งสิ้น เทพไทยใช้สิทธิ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอพระราชทานอภัยโทษ และต่อมากรมราชทัณฑ์ได้พิจารณาให้มีการพักโทษเทพไทยกับน้องชายก็คือมาโนชเสนพงศ์ซึ่งติดคุกจากคดีเดียวกันนี้แหละครับ แล้วก็ปล่อยตัวออกมาตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนเทพไทยยังต้องสวมกำไล อี เอ็ม ต่อไปอีกนานเก้าเดือนนะครับจนกว่าจะครบโทษถ้าหากวันนี้เทพไทยสำนึก ว่าการโกงการเลือกตั้งคือการทำลายประชาธิปไตยทำลายตัวเองและคนรอบข้างแน่นอนละครับสังคมเนี่ยย่อมให้อภัยนะครับ เทพไทยจะมีที่ยืนในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผยเลยนะครับแต่ก็ต้องถ่อมตนนะครับ แล้วมันมีอะไรเหรอครับที่ทำให้เทพไทยเนี่ยมั่นใจว่าคนที่ทำผิดในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเมื่อได้รับการนิรโทษกรรมแล้วเนี่ยจะไม่ก่อความผิดเดิมซ้ำขึ้นมาอีก อะไรครับ บางคนที่ติดคุกอยู่ตอนนี้ ให้แนวร่วมเนี่ยโพสต์รูปลูกผ่านโซเชียลแล้วก็พร่ำเพ้อว่าลูกต้องการพ่อทุกวัน ทำราวกับว่ากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลเนี่ยเป็นฝ่ายผิดอย่างนั้นแหละครับจับไปขังให้ลูกเนี่ยไร้พ่อ อย่าลืมนะครับ แกนนำสามนิ้วหลายคนตั้งใจที่จะทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแบบซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากท้าทายและก็หยาบคายเป้าหมายคืออะไร เป้าหมายเพื่อล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเงื่อนไขนี้ถ้าหากว่าร่างพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งฉบับก้าวไกลได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นรวมทั้งรัฐบาลก็เตรียมนับถอยหลังได้เลย แต่ก็มีทางออกนะครับถ้าหากว่าเข้าใจคำว่านิรโทษกรรมที่ดีพอ ตามกฎหมายอาญาเนี่ยหมายถึงการลบล้างการกระทำความผิดอาญาที่ผู้กระทำได้กระทำมาแล้วโดยมีกฎหมายที่ออกมาภายหลังการกระทำผิด กำหนดให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดและให้ผู้ที่ได้กระทำนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำผิด ส่วนการนิรโทษกรรมเนี่ย คือมาตรการทั่วไปทำโดยฝ่ายนิติบัญญัติที่มุ่งให้ประชาชนลืมการกระทำความผิดที่ผ่านมาแล้วถือเสมือนว่าการกระทำนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเลย เพื่อเป็นการให้โอกาสกับผู้กระทำความผิดในบางสถานการณ์ การนิรโทษกรรมมีลักษณะที่เป็นการหยิบยกขึ้นมาในภายหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่มีความขัดแย้งกันทางความคิดที่เกิดความรุนแรงขึ้นมาเช่นความวุ่นวายทางการเมืองทางการทหารทางเศรษฐกิจหรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมอย่างนี้เป็นต้น การนิรโทษกรรมเนี่ยถือว่าเป็นการให้ความกรุณากับผู้ที่กระทำความผิดนะครับฉะนั้นการนิรโทษกรรมจะต้องมาพร้อมกับคำว่าสำนึกด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่สำนึกในความผิดมันก็เปล่าประโยชน์ครับเพราะว่าทำผิดซ้ำอีกหรือต้องนิรโทษกรรมกันไปตลอดกาลล่ะครับ นี่เป็นคำถามนะครับ